What <laughs> อะไรวะเนี่ย Attack On Titan <laughs> โอเค กลายเป็น Minecraft ไปแล้วมา กลับมาอีกแล้วครับกับเกม Attack On Titan เนี่ยมันจบไม่สิ้น คือวันนี้ผมเจออะไรที่แบบ what ตามชื่อคลิปจริงๆฮะ โอเค <laughs> ซึ่งเขาจะด้วยเรื่องกดไลค์กด sub แชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม มันอยู่ตรงนี้ครับทุกคน Sandbox ครับ แล้วมันจะมี map นะครับเป็น map ต่างๆนะ ซึ่ง Blockland ครับ กดเข้าไปปั๊บ ผมบอกเลยว่า ผมกดเข้ามาแล้วผมแบบ what what <laughs> อะไรวะเนี่ย Attack On Titan <laughs> โอเค กลายเป็น Minecraft ไปแล้วมา ดึงตัวขึ้นมา นี่ฮะ สับก่อน สับก่อนได้เปรียบไง เออ อยู่ดีเอเลนได้ใช้ นี่เอเลน เอเลนบอกว่าเบื่อแล้ว เบื่อแล้วอะไรนะ ดาบในอะไรนะ เครื่องยิงสามมิติ มันเป็นสองมิติแบบไทเออแบบ Minecraft ดีกว่า เป็นเครื่องยิงสองมิติแทนนะ
Damn you!
เป็นเครื่องยิงสองมิติที่บอกเลยว่ารุนแรง รุนแรงกว่า รุนแรงกว่านี่แน่นอน โอ้ดู map map ทำมาดีอยู่นะ เข้าได้ไหมเดินอ่ากลายเป็นเกมเดินดูแล้วครับ วิ่งดูวิ่งวิ่งเอ้ยตรงนี้มีช่องมีบันไดด้วยเอเลนอ่าเอเลนปีนบันไดไม่เป็นนะ เอเลนบอกว่าใช้เป็นแต่เครื่องยิงสามมิตินะ ไอ้ เฮ้ยตรงนี้มีแท่นด้วยนะ เป็น Minecraft ที่เหมือนแบบ เอ่อภาพไม่โหลดนะ <laughs> อ่าไม่ไม่ค่อยเนียนตรงนี้มีอู้ทำดีอยู่นะเฮ้ย map มันมันเป็น map นะ มันไม่ได้มั่วเนี่ยเฮ้ยมีทางลง ไหนวิ่งตามเฮ้ยไม่ไม่ไม่วิ่งลงวิ่งลง โอเค reload ได้ด้วยเหมือนเดิมนะฮะแกวิ่งลงมา เอ้ย กลายเป็นเกม Minecraft ไปแล้ว Attack On Titan เดี๋ยว ตรงนี้ โอ้โห ถ้าเกิดมีไททันด้วยน่าจะสนุกนะ แต่นี่มันเป็นแค่แบบโหมดฝึกไง เออ ก็เลยเป็นฟันหุ่นแทนเลยนะอ่าโอเค เดินลง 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 อ่า มีอันนี้ลิฟต์หรือเปล่าเนี่ย ลิฟต์หรือเปล่าเขาลงได้ป่ะฮะเอ้ย ลงได้ด้วย ใต้ดิน ลง <laughs> โอเค อุ้ย มีใต้ดินด้วยนะฮะ วันนี้เรามาสำรวจนะครับ วันนี้เราอยู่ใน เฮ้ย ตรงนี้ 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 เฮ้ย มีนี่อะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ย ตรงนี้ขึ้นได้ โอ้ เอ้ย
I'm ready to transform!
พร้อมจะแปลงร่างแล้ว มันต้องแปลง มันต้องแปลง นี่ มีไฟนี้ด้วยนะ โอ้ สุดยอดจริงนะ <laughs> โอเค โอเค จัดการไททันก่อนนะ เออ จัดการไททัน ไททัน ไททันปลอม ไททันปลอม เอ
There's Mikasa.
อ ขึ้นมา
Damn you all!
เดมยู โอ้ มีทางขึ้นเยอะมากนะ โอ้โหผมว่าถ้ามีไททันน่าจะสนุกนะ
Damn you all!
Damn you โอ้ โอ้
Fight.
ไฟ โอเค ขึ้นมาข้างบน หมดแล้วปะยังนะ เนี่ย ตัวนี้ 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 อึ๊บ ดึงมาสวยๆ ดึง มาสวยๆดึงสวยๆไปเลย
Damn you all!
ขึ้นข้างบน มีกรงขังด้วยหรอ แล้วหมดยังอ่ะ อ๋อ ยังตัวท้ายปะ ตัวนี้สุดท้ายปะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกัน ยังยังผมเห็นซ้ายมี อ่าลงอ่ะ อ่ะลงลง ลง ลงน้ำก็ได้เหรอ เอ้ย
Fight!
ชิวจัดเลยเหรอ เฮ้ยเราชิวขนาดที่มาลง
Tatakai.
ทัตคโย อ้าวนี่คือมันอ๋อเป็นโหมดฝึกเรื่อยๆเหรอครับอ๋อคือแบบมันก็เกิดใหม่มาอย่างนี้เรื่อยๆป่ะ
Damn you!
ใช่ไหมผมคิดว่าใช่นะ
I'll avenge you, Mom. I promise.
ใช่ใช่ผมว่าใช่ฮะเนี่ยมันเกิดใหม่แล้วในตรงเนี้ยที่เดิมเลยปะ ใช่ไหม เอาฟันไม่โดนอีกโอเค ใช่ป่ะครับมันเกิดใหม่ปะ โอเคขึ้นมาข้างบน เนี่ย เกิดมาอีกแล้วโอ้ เออ
Damn you!
นี่ไงอ๋อมันฟันใหม่ได้เรื่อยมันฟันใหม่ได้เรื่อยใช่ปะเอ้าอะไรวะ หมดแล้วปะ ใช่ใช่มันเกิดใหม่ครับสรุป
Dedicate your heart!
ใช่ใช่ เพราะตรงนี้มุมเดิมเลยน่าจะเกิดใหม่ดังนั้นเราไปสำรวจแบบข้างบนกัน <laughs> เฮ้ยถ้าเกิดเราเอ้ย นี่เขาเขียนเหรอเหมือนเขาเขียนเลย อะไรวะน่ะ P and P I Q อะครับหรือว่าไงหรือเป็นบันไดเฮ้ยถ้าเราแปลงร่างอะแปลงร่างเป็นแปลงร่างเป็นไททันข้างบนเนี่ย เฮ้ย แปลงร่างแล้วอะ เอ้ย <laughs> ดาบทะลุคอเอเลน เอเลน โดดลงมาแล้ว เอเลนโคตรเท่ โอ้โหเอเลนตะลุยไมค์ครับ <laughs> โอเค แล้ว วิ่งออกมาอะอะอะ อะเอเลนเอเลนเอเลนตก map เอเลนอะ อ้าวแล้วตตายปะเนี่ยอะแล้ว ทิ้งทิ้งอ้าวแล้วศพยังอยู่แต่ผมทะลุศพมาแล้ว อ้าว ตกไปไหนครับเนี่ย <laughs> โอเคเรียกว่าวิ่งออก map เลยทีเดียว restart level มาแล้วครับ ก็ไม่รู้เป็นเหมือนแบบอะไรพิเศษพิเศษมาให้ลองเล่นกันหรือเปล่าครับอืม ที่ทำให้มีแบบ Minecraft แบบนี้นะ เออก็แปลกดีครับ แต่ผมว่า map มันสวยนะคือเขาไม่ได้ทำมาแบบลวกๆนะครับคือมันมีแบบมีจุดเดินมีอะไรต่างๆที่ทำมาได้ผมว่าดีมากเลยดูดิมีคันยงคันโยกด้วยนะเออทำมาได้ดีเลยอะน่าจะมีแค่นี้ใช่ไหม เออเพราะว่ามันมันไม่จบไม่สิ้นอยู่แล้วเพราะว่ามันเกิดใหม่เรื่อยๆนะไอตัวไอตัวหุ่นซ้อม มันยังมีแบบอื่นอีกไหมผมว่าไม่น่ามีแล้วล่ะลองไปดูดิลองไปดูดิ Sandbox Redstone นี่ผมว่าสองอันล่างไม่น่าใช่อ่ะ Redstone นี่ map อะไรวะ Redstone อ๋อ map ฝึกเป็นแบบภูเขาหิน อ๋อเป็นหนึ่งแบบที่ผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันแบบนี้นะ
Tatakai.
ทาร์ตไคโย นะแต่ก็โอเคฮะ
Dedicate your heart!
เอ้ยแบบนี้ก็ผมว่าแบบนี้ก็โอเคเพราะว่ามันมีที่ให้ฝึกให้ฝึกให้ไต่อะไรอย่างเงี้ยเยอะนะครับอืม โหแต่ผมชอบแบบนี้สุดแล้วจริง แบบ Minecraft Minecraft นะฮะ แบบนี้ก็จะแบบเน้นแบบเหมือนแบบ
I'll kill you all!
อารมณ์แบบเฮ้ยหาที่ฝึกฝึกในเขาอะไรเงี้ย ปลอดภัยจากไททันด้วยแล้วออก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  ออกได้ไหม อยากขึ้นข้างบนอ่ะไม่ไม่ได้เหรอเอ้ยนิดนึงนะ แล้วผมเกาะอะไรอยู่เนี่ยเดี๋ยวนะ อ๋อไม่ออกเป็นเหมือนกลางกลางป่ากลางเขาไม่ใช่กลางป่าเขาผมว่ามันเป็นเหมือนอยู่บนเกาะมากกว่านะครับ โอเค
I'll kill you all!
โอ้ ไอ คิว ยู โอ โอเค น่าจะมีแค่นี้แหละนะครับอีกสองอันนะเดี๋ยวดูสองอันสิจะได้ไม่คาใจ อันนี้ล่ะ ผมว่าไม่น่าใช่นะครับน่าจะเป็นแบบปกติแหละเท่าที่ผมดูอ๋อโอเค เมืองใหญ่ที่เราเล่นเลยนะครับเมืองแรกเลยที่เรา warm ฝึกซ้อมนะ แล้วมันมันเป็นเหมือนโหมดแยกจาก training อะเอาเราแบบเลือกด่านได้อะไรอย่างงี้ป่ะ อ๋อแล้วก็แบบฟันแล้วเกิดใหม่ไม่ได้แบบ kill ให้หมดอะไรอย่างงี้อะไรอีกอันหนึ่งอ่ะอันสุดท้าย sandbox อันสุดท้าย Forest ผมว่า Forest นี่ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยน่าจะเป็นป่าเหมือนที่ผมเคยเล่นอ่าใช่จริงๆเลยครับก็เป็นโหมดฝึกเนาะเออซึ่ง โหมดสาม สาม map อะเฉยๆผมชอบแบบนี้สุดแบบนี้เลยหนึ่งในใจครับ Blockland นะครับผมโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับคลิปสั้นๆชิวๆครับมานั่งวิ่งให้ดูกันในส่วนของ Attack On Titan แบบ เวอร์ชัน Minecraft นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง map ที่เออแปลกดีผมว่าจริงๆก็รอ multiplayer นะผมว่าเกมนี้ที่มี multiplayer อาจจะสนุกกว่านี้ก็ได้โอเคประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ แล้วก็คลิปที่น่าสนใจขึ้นตามนี้เลยสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับโอเควันนี้มานี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ